เปิดราคาประกันชั้น 1 BYD Dolphin ราคาจะแพงเหมือนตอน Atto 3 เปิดตัวใหม่ๆไหม วันนี้ผมมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้กลับมาพบกับผมเติ้ลครับ แล้วก็ Priceza Money ครับ เว็บเปรียบเทียบประกันรถยนต์ที่จะทำให้ประกันรถยนต์เป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคนครับ ใครที่เข้ามาแล้วครับ ยังไม่ได้กด Subscribe กดไลค์หรือว่ากดกระดิ่งนะครับ ผมก็ฝากทุกคนกดเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วทุกคนเนี่ยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราครับ ก็เปิดตัวออกมาตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว BYD Dolphin รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นเล็กนะครับจาก BYD ที่เขานำเข้ามาทำตลาดต่อจาก BYD Atto 3 แบบติดๆเลยนะฮะซึ่งตอนเปิดตัวใหม่ๆนะครับเขาก็มีการเปิดราคาคาดการณ์ออกมาด้วยเนาะราคาคาดการณ์เนี่ยก็อยู่ที่ 799,999 บาทนะครับถ้าใครยังจำได้ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่าทุกๆคนก็บอกว่าราคาค่อนข้างจะสูงเกินไปหน่อยนั่นเองนะครับก็ไม่รู้ว่ายอดจองเป็นไงเนาะตอนนั้น แต่ว่าล่าสุดนี้เองในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาครับ BYD Dolphin เนี่ยก็ได้เปิดราคาขายอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะฮะ โดยมี 2 ราคาเนาะ ราคาเริ่มต้นอย่างตัว Standard Range เนี่ยก็อยู่ที่ 699,999 บาท ส่วนตัว Extended Range เนี่ยก็ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 859,999 บาท ซึ่งดูเหมือนว่าคนใช้รถไฟฟ้าหรือว่าแฟนคลับ BYD เนี่ยก็ดูจะพอใจกับราคาเปิดตัวอยู่ประมาณนี้เนาะ ถึงแม้ว่าราคาของเจ้าตัว Extended Range เนี่ยจะออกมาค่อนข้างสูงกว่าราคาคาดการณ์เนาะ แต่การใส่ขนาดแบตเตอรี่ที่มันใหญ่กว่า Standard Range เนี่ยก็ทำให้มันน่าสนใจไม่น้อยเลยสำหรับตัว Extended Range แต่ก็มีคอมเมนต์ด้านลบอยู่บ้างเนาะสำหรับการเปิดตัวในครั้งนี้นะครับ เพราะว่า BYD Dolphin เนี่ยนะครับถ้าซื้อเนี่ยจะไม่มีการแถม Home Charger นะครับเหมือนที่แถมใน BYD Atto 3 นะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งเนาะที่ทุกคนอาจจะรู้สึกว่าต้องเสียเงินเพิ่มในส่วนนี้สำหรับบ้านใครที่ยังไม่มีรถไฟฟ้าเลยนะครับและแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าอย่างประกันชั้น 1 พรบนะครับแล้วก็การรับประกันตัวรถและแบตเตอรี่เนี่ยก็มีแถมมาให้ตั้งแต่ออกรถอยู่แล้วนะครับแต่ประกันชั้น 1 กับพรบเนี่ยเขาก็จะแถมให้แค่ปีแรกนะครับก็จะไม่เหมือน warranty หรือว่าการรับประกันตัวรถที่แถมให้หลายๆปีเนาะ 7-8 ปีว่าไปนะครับซึ่งก็หมายความว่าในปีต่อๆไปเนี่ยทุกๆคนก็จะต้องรับภาระค่าใช้จ่ายในการทำประกันชั้น 1 แล้วก็พรบกันเองนะครับซึ่งพรบทุกคนน่าจะรู้ราคาอยู่แล้วแหละเนาะมันอยู่ราคาประมาณ645 บาทสำหรับเจ้าตัว BYD Dolphin นะฮะแต่สำหรับประกันชั้น 1 ผมคิดว่าทุกๆคนเนี่ยน่าจะยังไม่ค่อยรู้กันหรอกนะครับเพราะว่ายังไม่มีเปิดตัวที่ไหนเลยเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมจะเอาราคาประกันชั้น 1 มาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับว่า BYD Dolphin ราคาประกันชั้น 1 อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เพื่อเป็นข้อมูลให้กับใครก็ตามที่อาจจะซื้อเจ้าตัว BYD Dolphin แล้วเนาะหรือว่าใครที่ยังไม่ได้ซื้อ BYD Dolphin ก็อาจจะเป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจซื้อรถก็ได้นะครับก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะว่าตอนที่ BYD Dolphin เปิดตัวใหม่ๆเนี่ยเราเคยทำคลิปคาดการราคาประกันรถยนต์ชั้น 1 ไปแล้วนะครับตอนนั้นเนี่ยเราคาดการว่ามันน่าจะออกมาอยู่ประมาณ 19,600 ถึง 25,500 ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาลองดูกันนะครับว่ามันจะแม่นหรือไม่แม่นนะฮะ ซึ่งสำหรับวันนี้นะครับก็มีราคาประกันชั้น 1 BYD Dolphin จาก 2 บริษัทครับผม ราคาต่างกันค่อนข้างมากสำหรับบริษัทแรกก็คือคุ้มภัยโตเกียวมารีนประกันภัย ราคาประกันชั้น 1 BYD Dolphin อยู่ที่ 19,000 บาทต่อปีครับ ส่วนทุนประกันเนี่ยก็จะอยู่ระหว่าง 690,000 บาทถึง 850,000 บาทนะครับ ขึ้นอยู่กับมูลค่าของรถคันนั้นเนาะ เป็น extended range หรือว่าเป็น standard range นะครับ ซึ่งราคาของคุ้มภัยโตเกียวมารีนตอนนี้ถือว่าถูกที่สุดนะครับสำหรับเจ้าตัว BYD Dolphin นะครับ อีกบริษัทหนึ่งที่จะเอามาเล่าให้ฟังก็คือบริษัท AXA ประกันภัยนะครับ ก็เปิดราคาประกันชั้น 1 ของ BYD Dolphin ออกมาแล้วเหมือนกันนะครับ โดยราคาชั้น 1 จาก AXA ประกันภัยนะครับ ราคาอยู่ประมาณ 31,000 บาทครับ ส่วนทุนประกันเนี่ยก็จะอยู่ระหว่าง 690,000 บาทถึง 810,000 บาทครับ ก็ถือว่าสำหรับ AXA ประกันภัยเนี่ยเปิดราคาออกมาค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าในปีนี้นะครับราคามันอาจจะยังไม่นิ่งมากเนาะ อาจจะประมาณได้ แต่ว่ามันยังนิ่งเป๊ะๆไม่มาก เพราะว่าปีแรกเนี่ยทุกๆคนก็จะได้ประกันแถมมาอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวพอจะต่อประกันจริงๆเนี่ยน่าจะมีหลาย ๆ บริษัทเปิดราคามามากกว่านี้นะครับพอเปิดราคามามากกว่านี้ ความแข่งขันสูงขึ้น ราคาก็อาจจะถูกลงอีกนั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าราคาประกันชั้น 1 ของ BYD Dolphin เนี่ยมันก็น่าจะพอๆกับส่วนที่เราคาดการไว้ก่อนหน้านี้นั่นแหละนะครับ น่าจะอยู่ราวๆ 19,600 ถึง 25,500 แถวๆนี้แหละนะครับ จะถูกจะแพงก็อาจจะขึ้นอยู่กับแต่ละบริษัทอีกทีหนึ่งนะครับ ก็คิดว่าถ้าราคาประกันชั้น 1 ของ BYD Dolphin เปิดมาประมาณนี้นะครับ ประกันชั้น 1 ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องกังวลอะไรในการซื้อรถหรือว่าใช้รถ BYD Dolphin เลยนะครับสำหรับตัวผมคิดว่าราคานี้ไม่ได้แพงเวอร์เกินไป ประกันชั้น 1 ซ่อมศูนย์เนาะถ้าเกิดเราดูที่คุ้มภัยโตเกียวมารีนเนี่ย19,000 บาทถือว่าโอเคเลย ใกล้ๆกับราคาประกันรถยนต์น้ำมันบางรุ่นเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวถ้าในอนาคตมีราคาเพิ่มเติมนะครับจากบริษัทประกันอื่นๆอีกเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวพอใกล้ๆต่อประกันก็จะทำคลิปออกมาให้ดูนะว่าจะต่อประกันเนี่ยจะต้องดูอะไรบ้างนะแล้วก็จะต้องทำอะไรบ้างนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจราคาประกันรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นอื่นๆนะครับ ก็ผมมีบทความเกี่ยวกับราคาประกันรถยนต์ไฟฟ้าอยู่แล้วนะ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description นะครับ แล้วทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างครับ เกี่ยวกับราคาประกันชั้น 1 ของ BYD Dolphin ในตอนนี้ หรือใครมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ก่อนไปนะผมก็รบกวนฝากกด Subscribe กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งไว้ให้กันด้วยนะครับทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมเทคนิคประกันรถยนต์ดีๆ จากช่องของ Priceza Money ครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ